เออพี่เยี่ยวเลื่อนไล่เลยเบิ่งเบิ่งแผนกช่างไฟน้ำแน่
เอาช่างไฟพร้อมยัง
พร้อม
พร้อมเหรอช่างไฟพร้อมนะ สาวๆเราพร้อมแล้วนะ
นายแพ้ไปอัพเพราะว่าตอนนี้มีไฟแล้ว
โอเค
พี่หนิงต้องจ้องมานี่ หัวหัว
เอาเอาช่างไฟ
หัว
ช่างไฟพร้อมยัง
เอาอีหัวหลานไปใส่
ช่างไฟไปตามบักหู
พร้อม ช่างไฟกลัวนาถามากเลยเจ้าของร้าน
ทำไงจะบีบได้วะบีบอีก หนูเลื่อนมาข้างหน้าอีกให้มันเป็นตัวยูอีกเพราะว่าเลื่อนมาข้างหน้า
นะครับผม
ให้เป็นตัวยูแบบบีบแบบสุดฤทธิ์อะ
สาวๆพร้อม คุณลูกค้าพร้อมหรือยัง
บีบแบบสุดฤทธิ์แพลวเอียงหันมาทางนี้ ไม่หันมาทางนี้ แก้วหันข้างหาแพลวโอเค มิ้นหันข้างไปหานู่น หันข้าง
เอาแล้วช่างแต่งหน้าล่ะ
ผู้กำกับอยู่ไหน
ไอ้หัวลานไปใส่ว่า
สั่งไฟอีกคนหนึ่งแม่
ไปตามประคงกูน่ะกูน่ะ
โอ้ยมันคือเฝ้าไปตามแค่
อยากจะเข้ากูก็ถือแค่นอก
อ่ะหนึ
เอามือ่กล้องครับนักกว่าอีกมือกล้อง
ง พี่เอียวอย่าหันมาทางเขาเด้อ
หันไปแล้วเห็นตะดาก
อยากอาย
เอา
เอาวันนี้สาวๆเรามีมันแค่นี้นะครับ ปกติมีประมาณร้อยกว่าคนนะครับผม
ตอนนี้มาห้าสิบกว่า
<laughs> ลาเลี้ยงลูกอยู่ที่บ้าน เจ็ดสิบคน